สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Mother and Care on Air รายการดีๆมีสาระสำหรับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ที่ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของลูกน้อยนะคะ วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวดีๆสำหรับคุณแม่ที่มีลูกแฝดทั้งแฝดสองแฝดสามขยับกันเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ การมีลูกแฝดเนี่ยนับเป็นความปรารถนาของหลายๆครอบครัวเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เลี้ยงลูกถึงสองคนแต่เจ็บท้องเพียงแค่ครั้งเดียว หลายๆครอบครัวเนี่ยก็จะมีปัญหาหลายอย่างนะคะที่มีลูกแฝดเช่นการเลี้ยงดูการให้นมและการดูแลเอาใจใส่ค่ะ ทุกอย่างต้องเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมานำเสนอเรื่องราวการรับมือกับการมีลูกแฝดกันค่ะ แต่ตอนนี้ไปติดตามช่วง Play&Learn กันก่อนค่ะ ไปดูนะคะว่าเด็กๆเขาจะทำกิจกรรมเสริมทักษะอะไรกันบ้าง เชิญชมเลยค่ะ
ช่วง Play&Learn
สนับสนุนโดย Baby My Club การว่ายน้ำเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่ส่งผลดีต่อสุขภาพของลูก ทั้งยังเชื่อมความสัมพันธ์ สร้างความสุขให้ทุกคนในครอบครัว แต่คุณพ่อคุณแม่ควรหาข้อมูลที่ถูกต้องก่อนพาลูกน้อยลงสระน้ำเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยค่ะ วันนี้เราขอตามไปดูครอบครัวของน้องเซลิเซีย น้องลุก และครอบครัวน้องยูกิหัดว่ายน้ำกันค่ะ
ค่ะที่บ้านเรานะคะก็จะพาลูกๆมาว่ายน้ำกันค่อนข้างบ่อยค่ะเพราะว่ามันเป็นการดีที่จะให้เด็กๆได้คุ้นเคยกับน้ำได้ออกกิออกกำลังกายมีการพัฒนากล้ามเนื้อส่วนต่างๆของเราอะนะคะแล้วก็ให้เขาคุ้นเคยกับน้ำไม่กลัวน้ำ ค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะลงสระเราต้องดูแลชุดผมต้องให้เรียบร้อยให้ให้แบบไม่ทะมัดทะแมงเขาแล้วก็จะต้องปกป้องผิวเขาอย่างของน้องลุกเนี่ยเขาจะใส่เป็นผู้ชายมีกางเกงเดียวเราก็จะมีเสื้ออีกตัวหนึ่งที่ช่วยบังแดดให้เขาด้วยและที่สำคัญก็ต้องมีการทา sunblock ทาหน้าทาตรงคอทาแขนทาขาให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าผิวเด็กเนี่ยบอบบางจะโดนแดดโดนคลอรีนนิดนึงก็จะแพ้ละจะแพ้ง่ายต้องป้องกันไว้นิดนึงค่ะ ค่ะเราก็ต้องเตรียมตัวลูกนะคะอย่างน้องลูกเนี่ยจะใช้ห่วงยางใส่แขนสองข้างแล้วก็เวลาว่ายน้ำเขาก็จะได้ถนัดสามารถเหวี่ยงแขนได้ตีขาได้จะไม่ได้ให้ใช้เป็นห่วงยางเกาะแล้วนะคะเพราะว่ากลัวว่าถ้าเขาเกาะเนี่ยแล้วเขาพลาดเขาจะหล่นลงไปในสระได้เลยแล้วเราจะจับไม่ทันแต่ถ้าเป็นห่วงยางเนี่ยเขาสามารถใช้ได้แล้วก็จะมีแว่น ป้องกันน้ำเข้าตาเขาเขาจะได้ถนัดก้มน้ำหัดดำน้ำได้นะคะ
ประโยชน์ที่ลูกน้อยจะได้รับจากการว่ายน้ำมีมากมายเลยนะคะ เช่น การฝึกให้ลูกคุ้นเคยกับการว่ายน้ำตั้งแต่ยังเล็ก จะช่วยให้ลูกมีความมั่นใจไม่กลัวน้ำ และเมื่อถึงวัยที่สามารถเรียนว่ายน้ำอย่างจริงจัง เจ้าตัวเล็กก็สามารถเรียนรู้ทักษะต่างๆในการว่ายน้ำได้ง่ายขึ้น และเมื่อลูกสามารถว่ายน้ำได้ เขาจะมีความภาคภูมิใจและมีความกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ช่วยฝึกกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายให้มีความแข็งแรง และทำงานประสานกันได้ดี ซึ่งจะส่งผลต่อพัฒนาการการยืนและการเดิน รวมทั้งพัฒนาการทางสมองของลูกด้วย ซึ่งการว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่ปลอดภัย เพราะน้ำจะช่วยลดแรงกระแทกที่อาจทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่างๆได้รับบาดเจ็บ น้ำช่วยกระตุ้นให้ลูกมีประสาทสัมผัสที่ไวขึ้น ทั้งการมองเห็น การได้ยิน การรับรส และการดมกลิ่น
ค่ะเราก็จะเอาน้องนะคะค่อยๆให้คุ้นเคยกับน้ำก่อนจริงๆที่บ้านเนี่ยเริ่มพาลูกไปสัมผัสน้ำนั่งเล่นอยู่แถวริมสระว่ายน้ำเนี่ยตั้งแต่หกเดือนเจ็ดเดือนกันแล้วค่ะเขาก็มีการที่เอาขาแตะน้ำเล่นน้ำเอาแค่เท้าจุ่มลงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเริ่มลงเริ่มลงโดยที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบอยู่ใกล้ๆคอยกอดเขาไว้จับเขาไว้ตลอดเวลา พอเขาเริ่มเก่งหน่อยเราก็เริ่มสอนให้เขาตีขาเริ่มให้เขาแบบเอาปากลงไปในน้ำเริ่มพ่นน้ำแล้วก็เริ่มกั้นหายใจอะค่ะเริ่มที่จะหัดดำน้ำเป็นค่ะการที่พาลูกมาว่ายน้ำอะนะคะก็ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอย่างตอนแรกๆที่เราพาเขามาว่ายเลยเนี่ยลูกก็จะกอดกอดกันอยู่ตลอดเวลาอยู่ในสระว่ายน้ำเขาก็จะกลัวเราก็ต้องให้ความมั่นใจเขาว่าไม่เป็นไรนะคุณแม่อยู่นี่นะเดี๋ยวกระโดดลงมานะเดี๋ยวรับให้เป็นการฝึกให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราไว้ใจแบบว่ามีความมี trust ซึ่งกันและกันว่าได้นะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อกับแม่อยู่นี่จะดูแลฉันแน่ๆฉันไม่ไม่เป็นอะไรแน่ๆ
การว่ายน้ำจะช่วยสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่และเจ้าตัวเล็กให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพราะได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้เรียนรู้กันและกันมากขึ้น แต่อย่างไรคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเรียนรู้ถึงความปลอดภัยก่อนพาลูกน้อยลงสระด้วยค่ะ โดยการเลือกสระว่ายน้ำที่มีระบบการดูแลที่ได้มาตรฐาน เช่น มีระบบหมุนเวียนของน้ำ ระบบการฆ่าเชื้อ ระบบวัดคลอรีน ที่สำคัญสระน้ำนั้นๆต้องมีอุปกรณ์ที่พร้อมต่อการช่วยเหลือ จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการว่ายน้ำไปเองทุกครั้ง เช่น ชุดว่ายน้ำ ผ้าขนหนู เพื่อเป็นการป้องกันการรับเชื้อโรคต่างๆ และทำความสะอาดร่างกายก่อนและหลังลงสระว่ายน้ำทุกครั้ง อาจมีการแพ้คลอรีนเกิดขึ้นได้ หากคลอรีนที่ผสมอยู่ในสระน้ำมีมากเกินมาตรฐานที่กำหนด จะมีอาการระคายเคืองบริเวณตา เยื่อบุตาอักเสบ ปวดแสบปวดร้อนผิวหนัง ก็ควรพาลูกขึ้นจากสระ พาไปล้างหน้าหรือใช้น้ำเกลือล้างตาทันที และที่สำคัญเด็กวัยต่อแตะมักเคลื่อนไหวร่างกายได้คล่อง ใช้ขาก้าวเดินได้แล้ว จึงทำให้ซุกซนจนลื่นล้มเกิดอันตรายได้ง่าย
ขาขึ้น เตะเลยค่ะ เตะเตะเตะ
มามีค่ะ
เก่งมากเลยลองดำน้ำไหม ลองดำน้ำไหม
โอเคมาไม่เที่ยว
โอเค
เด็กเล็กๆจำเป็นต้องมีการออกกำลังกายเหมือนกัน การว่ายน้ำนับเป็นการออกกำลังกายที่จะช่วยให้เด็กเคลื่อนไหวได้ง่าย เนื่องจากเด็กอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก เมื่อเด็กได้ออกกำลังกายก็จะรู้สึกสดชื่น สุขภาพจิตดี นอนหลับง่าย การเจริญเติบโตของร่างกายก็จะเร็วมากขึ้น
เวลาพาลูกมาว่ายน้ำบ่อยนะคะก็กลัวที่เขาจะผิวเสียหรือยิ่งโดนเป็นสระที่เป็นคลอรีนเนี่ยผมลูกจะแห้งหมดเลยค่ะผมจะแห้งแล้วก็สีแบบว่าสีอ่อนลงโดนกัดโดนคลอรีนกัดไปอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวเราก็คอยต้องดูแลตรงนั้นให้เขาหน่อยเพราะว่าผิวเด็กอะนะคะผมเด็กผิวเด็กมันบอบบางมันจะเสียง่าย
การพาลูกน้อยไปว่ายน้ำนั้น นอกจากจะทำให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจ ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพ่อแม่ลูก ในการได้ทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนั่นก็คือ การใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมทุกครั้งหลังการว่ายน้ำ โดยสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ ช่วยชะล้างสิ่งสกปรกและคราบคลอรีน และปกป้องหนังศีรษะจากเชื้อแบคทีเรียได้อย่างอ่อนโยน
Grow green beneath my toes, and if the sun comes out, I'll paint a picture all about the colors I've been dreaming of. The hours just don't seem enough. Put it all together, always be as strange as it seems. Mm-mm.
ค่ะเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่สามารถดูแลปกป้องลูกเราได้จริงๆอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผิวพรรณไม่ให้ผิวเขาโดนเบิร์นหรือว่าผลิตภัณฑ์ผม ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกของที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติมา ส่วนที่เป็นผลไม้บ้าง เราก็จะต้องสามารถล้างคราบคลอรีนออกได้จริงๆค่ะ มิฉะนั้นเนี่ยผมลูกก็จะแห้ง แต่จริงๆผลิตภัณฑ์ที่โบใช้ให้ลูกอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถล้างออกได้ดีจริงๆค่ะ แล้วบางทีนะคะ คุณแม่ก็แอบมาใช้ด้วย เพราะว่าผมเราก็จะได้ไม่เสียเหมือนกัน
กับอีกหนึ่งตัวช่วยแชมพูผสมครีมนวด My Kids Swim and Sport Extra Conditioner Shampoo ขจัดคราบคลอรีนและสิ่งสกปรก มีสารสกัดจากส้มช่วยปกป้องหนังศีรษะจากแบคทีเรียได้อ่อนโยน พร้อมรับทุกกิจกรรมการเรียนรู้
And the water below gives a gift to the sky, and the
Baby My Club ขอเชิญร่วมโหวตกิจกรรมเพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้ลูกรักของคุณผ่าน สาม กิจกรรม เปิดโลกใต้ท้องทะเล เรียนรู้ภาษาอังกฤษทางเลือกใหม่ เล่นเพื่อเรียนรู้ สมัครก่อนวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ทางออนไลน์ หรือทางไปรษณียบัตร และประกาศรายชื่อ ยี่สิบ ครอบครัวผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้เบบี้ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สแลช สานฝัน รีบๆส่งกันเข้ามานะคะ